โมชั่นต้อนรับสิ้นปีนะคะ มากมายเลยเราช่วยเงินดาวน์มากถึง 100,000 บาทนะคะ พร้อมออกรถแค่เพียง 99 บาทของแถมมากมายถึง 50,000 บาทกันเลยทีเดียวนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันกับเซลมีนาจากเต็นท์รถธนาเดชออโต้นะคะ วันนี้มาพบกันใน YouTube ช่องธนาเดชออโต้นะคะ ตอนนี้น้องมีนาอยู่ที่สาขานครราชสีมานะคะ วันนี้ลูกค้าหาโปรโมชั่นต้อนรับสิ้นปีนะคะ มากมายเลยเราช่วยเงินดาวน์มากถึง 100,000 บาทนะคะ พร้อมออกรถแค่เพียง 99 บาทของแถมมากมายถึง 50,000 บาทกันเลยทีเดียวนะคะอ่ะมาดูรถกันหน่อยนะคะ คันนี้เลยลูกค้าค่ะ Toyota Revo นะคะ 2.8 J Plus นะคะ คันนี้เป็นสีเทาลูกค้าค่ะ เทาเดิมๆโรงงานเลย คันนี้ราคาเพียง 459,000 บาทนะคะ เราจัดแม็กจัดทรงมาให้นะคะ ยางของเราปีใหม่ๆ อันนี้ลูกค้าแม็กเวลนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกสีเลือกลายได้นะคะ พาชมรอบคันกันหน่อย นี่ด้านหลังของเราก็จะเป็นกระทะผ่าบรรทุกนะคะ ลูกค้า เราเสริมแหนบเสริมเพลามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะแหนบของเราแบบหนาๆกันเลยทีเดียวนะคะ ดูแหนบของเรากันหน่อยช่วงล่างของเราแน่น ๆนะคะคันนี้สามารถบรรทุกได้ถึง 7 ตันกันเลยทีเดียว ส่วนคอกนะคะจะเป็นคอกแซมเลดลูกค้าสูงเมตร80 เซนนะคะ มา move มาดูภายในกันหน่อยนะคะคันนี้ภายในสวยมากลูกค้าค่ะ เจ้า Toyota Revo คันนี้นะคะ เรามีออปชันอะไรมาให้บ้างเดี๋ยวเราดูเกียร์ก่อนนะคะ เกียร์คันนี้ก็จะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ลูกค้าค่ะมีปุ่ม Eco Mode Power Mode มาให้นะคะ มีปุ่มประหยัดพลังงานเนาะส่วนพวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัย power นะคะคันนี้เลขไมล์แค่170,000เท่านั้นลูกค้าค่ะคันนี้ปี 2018 นะคะ มี airbag คู่หน้ามาให้นะคะ เป็นระบบไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกนะคะอ่ะมาดูห้องเครื่องกันนิดนึง ห้องเครื่องก็เอี่ยมๆเลย ลูกค้าหาแทบไม่ได้ใช้งานนะรถคันนี้ นี่มาดูห้องเครื่องของเรากันนิดนึง ห้องเครื่องของเรานะคะ มีระบบเบรก ABS ให้นะคะคันนี้มีระบบเบรก ABS นะคะ ลูกค้าฝาครอบเครื่องเดิมๆแบตปีใหม่ๆนะคะคันนี้เครื่องเงียบกริบเลยนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ ติดต่อเซลมีนาได้เลยนะคะ เบอร์ 0809975444 นะคะ อย่าลืมลูกค้าค่ะโปรโมชั่นถึงแค่สิ้นปีนี้เท่านั้นนะคะ ใช้เงินออกรถ 99 บาท พร้อมรับเงินดาวน์ไปอีก 100,000 บาทกันเลยทีเดียว ถ้าสนใจโทรมาเลยค่ะ